สวัสดีค่ะ Madam Kapi นะคะ วันนี้ก็อยู่ในสวนเหมือนเดิมนะคะ นี่มาดามจะ มาพูดให้ฟังเรื่องว่า เรามีต้นไม้ ปลูกผักปลูก ดอกไม้เนี่ยมีอุปสรรคไหมมีค่ะ บางทีปลูกไม่งามมั่งอะไรบ้างแมลงมั่ง นะคะ ตัวเพลี้ยมั่ง ทีนี้มาดามก็จะมาบอกวิธีของมาดามนะคะ ว่าเราจะทำยังไงช่วงนี้ฝนตกชุกก็ ตัวเพลี้ยเขียวๆนะคะเขียวๆขาวๆก็จะเยอะมาก ทีนี้ เห็นว่ามาดาม นี่ อันนี้ไม่ใช่ น้ำยาเช็ดมือนะคะมันเป็นกระป๋องของน้ำยาเช็ดมือของที่ทำงาน หมดก็เลย เขาทิ้งค่ะก็เลยเอามาใช้ประโยชน์ของเรา ในนี้คืออะไร คือ ที่ทำงานมันจะมีคนที่เขาสูบบุหรี่นะคะสูบบุหรี่เสร็จแล้วเขาก็จะทิ้งไว้ในถังที่เป็นเฉพาะบุหรี่ ที่ก้นบุหรี่นะคะ นี่มาดามไปเก็บ ก็หน้าที่ของมาดามก็คือทำความสะอาดด้วยนะคะ ก็ไปเก็บบุหรี่มาหลายครั้งที่เราทิ้งเราก็นึกไม่ออกทีนี้ไปเห็นใน YouTube ค่ะ ยูทูบเบอร์บางคนเขาทำ เอ๊ะเราก็มีก้นบุหรี่นี่หว่า ก็เลยเอามา ใส่น้ำหมักไว้นะคะนี่ก็คือน้ำของมันนะคะ มาดามก็ได้มาเยอะเลยแต่เข้มข้นมาก นี่มาดามก็กะเอานะคะของเราเองเราก็กะเอา เดี๋ยวไม่ต้องเยอะเอาน้ำก่อน น้ำก็อยู่ใกล้ๆนี่เองน้ำเราก็ใช้1 ลิตรนะคะ แล้วก็ น้ำบุหรี่เนี่ยค่ะน้ำ จะเรียกน้ำอะไร ใส่นิดหน่อยนะคะอย่าใส่เยอะเพราะว่าอันนี้ของมาดามนี่เข้มข้นมาก นะคะ แล้วก็ใส่ น้ำยาล้างจานไปนิดหน่อยนะคะอย่าไปใส่เยอะแล้วมันจะเป็นฟองเยอะ ใส่เพื่ออะไรเพื่อว่าน้ำยาล้างจานนี่ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแต่ยี่ห้อที่มีมะนาวจะดีนะคะ อันนี้มาดามไม่มียี่ห้อมีมะนาวก็เอาธรรมดา นี่ค่ะ ใส่แล้วก็คนให้เข้ากัน เราฉีดครั้งหนึ่งเราก็ทำไม่เยอะค่ะ นี่เราไม่มี อย่างเขาสิบกระบอกฉีดอย่างเขาเราก็ หาที่หาได้นะคะ ใส่เลยค่ะ เราก็จะไม่ทำค้างไว้นะคะ เพราะว่า ของเราเองเราทำเมื่อไหร่ก็ใช้เมื่อนั้น นี่ค่ะก็เป็นอันเสร็จพิธีเสร็จไอ้นี่แล้วนะคะก็ไปฉีดได้ที่ต้น ส่วนมาก ของมาดามนี่จะเป็นต้นกุหลาบก่อนนะคะ จะ เอาให้ดูว่ามันมีเพลี้ยยังไง ย้อนแสงมันอาจจะไม่เห็นตัวมันนะคะ นี่ค่ะตัวมันก็จะเขียวอืดขึ้นมาเลยนี่ นะคะนี่ พอตัวนี้เสร็จโตนะคะมันก็จะออกลูกเยอะ เสร็จแล้วมันก็จะมีหนอนมาค่ะ หนอนมาถ้าหนอนมานี่จะกินดอกมันเลยนะคะเนี่ย เราก็ ปลูกแล้วก็เฝ้ารักษามันค่ะ นี่เราก็จะฉีดเลย ให้ดูว่าฉีดเลยยังไงนะ แล้วก็ฉีด นี่ค่ะเพราะมันเราผสมไอ้น้ำยาล้างจานนะคะ เนี่ยเลิกใบมันขึ้นมาก็ฉีดเลย ตัวนี้ก็ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์นะคะมันจะหนีเราไป นี่ค่ะ ผมมาที่ต้นดอกไม้ก่อนเสร็จแล้วก็จะมาที่สลัดของเรานะคะ อันนี้ก็จะไม่เป็นอันตรายต่อคน นี่ค่ะเราก็จะฉีดใบข้างล่างด้วยนะคะ ของมาดามนี่กระบอกหนึ่งก็ใช้หมดทั้งสวน ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวจะหนีนะคะเราก็ฉีด 2-3 วันฉีดทีหนึ่งนะคะ เพราะตัวนี้มันเดินได้ค่ะเพี้ยตัวนี้มันเดินมันก็จะเดินไปหา ต้นอื่น นี่เรามีกี่ต้นเราก็ฉีดไป กระบอกนี้ก็ถ้าฟองมากก็ ฉีดไม่ค่อยออก ใหม่ๆก็ฉีดดีค่ะ ต้องล้างไส้ทีนึงแล้วก็ถึงจะออกดี เดี๋ยว นะคะ มาดามก็จะให้ดูพอสังเกต ว่าที่ เราบำรุงกันยังไง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กำลังจะบานแล้วค่ะ นี่มาดามก็ ส่วนมากเราจะดูทุกเช้า จะสังเกตต้นไม้ของเราทุกเช้าว่ามันเป็นยังไง อันนี้นะคะ มาดามเด็ดออกให้ดูว่า นี่เด็ดเลย เห็นไหมคะ ตรงนิ้วโป้งของมาดามเนี่ย มันก็จะมีหนอนมาแล้วค่ะ หนอนเริ่มมาแล้ว เพราะ กุหลาบเริ่มออกดอก หนอนแมลงวันค่ะ มันก็จะมา นี้เราก็ใช้วิธีนี้แหละค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อ สุขภาพ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้ด้วยค่ะ มาดามหวังว่าคลิปนี้จะให้ความรู้กับเพื่อนๆที่ชอบปลูกผักนะคะ แต่บางคนเขาอาจจะมีความรู้มากกว่ามาดามนะคะ ยังไงถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ ขอโทษไว้ที่นี่ด้วย แต่ว่าส่วนของมาดามใช้อย่างนี้นะคะ ใครจะใช้ตามก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้ มันไม่มีปัญหาตรงนี้นะคะ แต่ส่วนของมาดามที่สวนเรางามๆได้ทุกปี ก็เพราะว่าเราบำรุงรักษามันนะคะ อีกหน่อยก็จะเล่าเรื่องบำรุงดินนะคะ วันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Madam Kapi Tanner